พอบีบปุ๊บมันก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเอามือจับต้นกล้าแบบนี้
สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก้อยมาแชร์วิธีการเพาะต้นกล้าของข้าวโพดค่ะ ในการที่เราเตรียมดินเราก็สามารถเพาะต้นกล้าพร้อมปลูกได้เลยนะคะ เตรียมดินเสร็จก็ปลูกได้เลยค่ะ เราก็จะได้ข้าวโพดที่โตเร็วแล้วก็แข็งแรงมีผลผลิตที่เยอะค่ะ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนและวิธีทำกันเลยนะคะ แต่ก่อนจะไปชมคลิปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้เช่นเคยนะคะ ขั้นแรกคือสำคัญมากๆค่ะ เราเลือกเมล็ดพันธุ์ค่ะ โดยเลือกเมล็ดพันธุ์ที่สดใหม่ เป็นเมล็ดพันธุ์ที่ยังไม่หมดอายุนะคะ ในคลิปก็จะใช้เป็นไวท์ฮอกไกโดค่ะ ขั้นตอนต่อมาก็สำคัญมากอีกขั้นตอนหนึ่งก็คือการทำให้เปลือกด้านนอกนิ่มนะคะ โดยก้อยจะเอาใส่ภาชนะหรือแก้วในลักษณะในคลิป แล้วก็ใส่น้ำแช่เมล็ดทิ้งไว้ค่ะ ประมาณครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมงค่ะ ครบกำหนดตามที่เราต้องการแล้วเราก็จะเทน้ำทิ้งค่ะ โดยให้เมล็ดนั้นมีความหมาดๆนะคะ จากนั้นเราก็จะเอาไปเพาะต่อในกล่องเพาะค่ะ วิธีการเพาะในกล่องเพาะนั้นง่ายมากๆเลยค่ะ ขั้นแรกเราก็เตรียมเป็นกระดาษทิชชู่ห้องครัวแบบนี้นะคะ จากนั้นก็เป็นกล่องกระอับหรือว่าภาชนะที่มีฝาปิดค่ะ เมื่อเราเตรียมของทั้งหมดแล้วเราก็มาเริ่มเพาะกันเลยนะคะ ขั้นแรกก็จะเอาเมล็ดใส่ในกระดาษทิชชู่ห้องครัวค่ะ จากนั้นเราก็จะเขียนชื่อหรือเขียนป้ายติดไว้ ถ้าในกรณีที่เราเพาะหลายเมล็ดหลายชนิด เราก็ควรจะมีป้ายติดไว้นะคะ จะได้ไม่สับสนไม่งงค่ะ จากนั้นเราก็เอาทิชชู่มาห่อเมล็ดนะคะ ห่อทิ้งไว้ในลักษณะเหมือนในคลิปเลย เสร็จแล้วเราก็ใส่ไว้ในกล่องที่มีฝาปิดค่ะ กล่องที่มีฝาปิดก็จะช่วยทำให้มีการอบนะคะ มีการควบแน่นทำให้เมล็ดเขางอกเร็วขึ้นค่ะ พอเราใส่ในกล่องภาชนะแล้ว จากนั้นเราก็ใส่น้ำลงไปค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะบีบเอาทิชชู่นะคะ ให้แห้งหมาดไม่ต้องแฉะมากเกินไป ให้แฉะกำลังดีโดยสังเกตเอาจากในคลิปนะคะ จากนั้นเราก็เอาปิดฝาอีกครั้ง แล้วก็วางไว้ในห้องที่มีอุณหภูมิปกติค่ะ ประมาณ 7 วันก็จะเริ่มงอกนะคะ เมื่อเมล็ดเริ่มมีรากขาวๆออกมาแล้ว อย่างในคลิปเราก็จะสามารถเอาไปปลูกไว้ในภาชนะที่เราเพาะไว้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องรอให้งอกยาวมากกว่านี้นะ เพราะว่าถ้างอกยาวมากกว่านี้รากเขาจะได้รับการกระทบกระเทือนจากการเสียดสีของเมล็ดอื่นนะคะ ประมาณนี้ถือว่าโอเคค่ะ ก้อยก็จะใช้ภาชนะเพาะเป็นถาดหลุมขนาดเล็กนะคะ จากนั้นก็เอาดินใส่ให้เต็ม เสร็จแล้วก็รดน้ำทิ้งไว้ให้ดินเขาดูดกับน้ำให้ดีนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราเอาเมล็ดนะคะ ที่งอกแล้วไปหย่อนลงไปในภาชนะปลูกกันค่ะ
เตรียมมาเพาะก็ใส่ดินไว้ให้เต็มนะคะ ดินผสมเพาะปลูกหรือว่าจะเป็นดินที่เราผสมเองก็ได้กรองให้มันละเอียดนิดนึงเพื่อจะได้ไม่มีหินใหญ่ๆนะคะ จากนั้นเราก็จะเอาเนี่ยค่ะ โฟมเป็นโฟมพลาสติกนะคะรองก้นไว้แบบนี้ เพื่อรักษาความชื้นใครมีถาดรอง อื่นก็ใช้ได้นะคะ ประยุกต์เอาค่ะ เราก็จะใช้ตะเกียบเหมือนเดิมนะคะ เจาะเป็นหลุมลงไปแบบนี้ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาเมล็ดของข้าวโพดนะคะ ใส่ลงไป เดี๋ยวข้าวโพดเราก็เพาะไว้แล้วนะคะ เอาอันที่มันมีราก ขาวๆแบบนี้ใส่ก่อน ก็หยิบใส่ได้เลยค่ะ ใส่ไปในรูนั้นนะคะ นี่เป็นข้าวโพดที่ก้อยใส่ไว้ทุกหลุมแล้วนะคะ หลุมละ1เมล็ดนะ เมื่อจะรดน้ำอีกครั้งหนึ่งหรือว่าไม่รดก็ได้ค่ะ นี่เราก็จะปล่อยแบบนี้ไว้ประมาณ 1-2 วันก็จะเริ่มงอกใบจริงนะคะ ก็จะมีใบเขียวๆออกมาค่ะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตทีหลังนะคะ
ตอนนี้ใบเขียวๆเริ่มออกมาแล้วนะคะ ตอนแรกก็จะเป็นใบเลี้ยงก่อน2ใบ แล้วก็ใบจริงจะออกมาเป็นใบที่3ค่ะ มีสักประมาณ 3-5 ใบก็สามารถเอาไปปลูกในแปลงปลูกหรือว่าในกระถางที่อื่นที่เราอยากจะลงได้แล้วนะคะ สูตรสำหรับการดูแลให้ต้นกล้าโตเร็ว ก้อยก็จะใช้น้ำผสมกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงใส่ในฟ็อกซี่แบบนี้แล้วก็ฉีดพ่นค่ะ ฉีดพ่นทุก2วันนะคะ หรือว่าทุกวันก็ได้แล้วแต่ว่าเราดูดินเป็นหลัก ถ้าดินมันไม่แห้งก็ไม่ต้องรดเยอะก็ได้นะคะ ใช้แค่ฟ็อกซี่อย่างนี้อย่างเดียว ถ้ามันแห้งมากเลยก็สามารถใช้น้ำผสมกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลดดูแลได้ตามปกติเลยนะคะ และนี่ก็คือต้นกล้าที่ก้อยเพาะเรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้เวลาประมาณ 33 วันค่ะ จริงๆแล้วประมาณ 30 วันก็สามารถปลูกได้ลงได้แล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่มีเวลาเนาะ ก็เลยมาลงได้วันนี้ เป็น 33 วันนะคะ จะเห็นว่าต้นกล้าดูแข็งแรงดูเขียวสดมาก แล้วก็รากเขาเดินดีมากๆ เยอะมากๆเลยค่ะ สำหรับวิธีการนี้จะเป็นวิธีการที่ช่วยทำให้เราเตรียมดินไปด้วย เพาะต้นกล้าไปด้วย และทำให้ต้นกล้ามีความโตสมบูรณ์ค่ะ เวลาเราเตรียมดินเสร็จแล้ว เราก็สามารถปลูกลงดินได้ทันทีเลยนะคะ ซึ่งถือว่าสะดวกมากๆ หรือใครอยากจะทำเป็นอาชีพเสริมเป็นการเพาะต้นกล้าขายก็สามารถใช้วิธีการนี้ได้เช่นกันค่ะ
ตอนนี้ก้อยก็อยู่ที่สวนใหญ่แล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้จะเอาต้นกล้าที่ก้อยเพาะไว้นะ เพาะไว้ตั้งแต่ตอนเตรียมดินค่ะ ตอนนี้ก็ต้นโตแล้ว ทีนี้ก็จะเอามาลงดินค่ะ ก้อยก็จะเอาออกก่อน วิธีการเอาออกนะคะ เราก็จะใช้มือ บีบนะคะ บริเวณตรงก้นอย่างเงี้ยค่ะ บีบเงี้ย พอบีบปุ๊บมันก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเอามือจับต้นกล้าแบบนี้ แล้วก็ดึงขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็จะได้ต้นกล้าที่มีรากด้วยแบบนี้นะคะ ยาวๆแบบนี้เลย สวยๆเลยนะคะ แป๊บเดียวก้อยก็ปลูกเสร็จหมดแล้วนะคะ นี่ค่ะ แปลงนี้เป็นข้าวโพดนะคะ ปลูกทั้งหมดเลย นู่นนะคะ
ขอบคุณที่รับชมจนจบจนถึงท้ายคลิปนะคะ แล้วก้อยก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่รักการปลูกชอบการปลูกรวมถึงเกษตรกรมือใหม่ทุกท่านด้วยค่ะ วิธีการเพาะต้นกล้าพร้อมปลูกแบบนี้ก้อยก็นำมาฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเพื่อนมีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ถามลงไปใต้คลิปได้เลยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วอย่าลืมกดแจ้งเตือนตรงนี้ด้วยนะคะ